สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะมารีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับผมของเล่นชิ้นนี้เป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันครับ ว้าว นี่เลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นของที่เขาแถมมาให้นะผมเป็นซองใส่การ์ด แล้วก็ เหมือนมีใบ ใบอะไรอ่ะ อ๋อ ใบซองการ์ดนะผม เออ เผื่อจะสั่งเขาอีก แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค อันนี้คืออะไรนะผม อันนี้คือ Mage Battle X นะผม ซึ่ง เป็นบอร์ดเกมค่ายเดียวกันกับเกมที่ผมเคยรีวิวไปก็คือเกมนี้ นะครับผม เป็นเกมค่ายเดียวกัน คนผลิตค่ายเดียวกัน เป็นบอร์ดเกมของคนไทยนะครับผม คนไทยทำเอง ซึ่ง Mage Battle เนี่ยเคยมีผมเคยมีของก่อนหน้านั้นมาแล้วหนึ่งอย่าง เป็น Mage Battle รุ่นเก่านะครับผม Mage Battle รุ่นเก่าจะชื่อ Mage Battle ธรรมดาก็คือ Mage Battle ตัวนี้ นี่เป็นรุ่นเก่าตัวธรรมดา สภาพก็จะยับเยินหน่อยเพราะว่าซื้อมาตั้งแต่ช่วงประประถมเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ออกมา วางจำหน่ายได้สักระยะหนึ่งแล้วระยะใหญ่แล้วด้วยครับผมแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้ไป ได้เอ่อได้สั่งซื้อมานะครับผม อันนี้ นี่ดูรูปร่างภายนอกนะครับผมสวยมากเป็นกล่องไม้นะครับผมมีตัวล็อกด้านบนสกรีนคำว่า Mage Battle X นะครับผม สภาพสวยงามมากโอเคเราจะมาแกะกันดูนะครับผม หืม นี่สภาพสวยครับ เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกันดูนะครับนี่ โอ้โห สวยจัดๆครับ คู่มือการเล่นนะครับผม อันนี้เป็นคู่มือการเล่นก็จะ โอ้โอเค นี่คู่มือการเล่นกว้าง อ๋อมีแบ่งเป็น chapter เลยนะครับผม chapter ที่หนึ่งสอนวิธีเล่นมีอะไรบ้างนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า โอเคคู่มือการเล่นพักไปก่อนต่อมานะครับผมเป็น บอกไพ่ทั้งหมดที่มีอยู่ในนี้นะครับผม ก็จะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สอง สี่ หก หก สิบห้า เจ็ด สิบสอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด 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 แปด เจ็ด เก้า แปดสิบใบครับผม แล้วก็มีคำเตือนหรืออะไรเล็กๆน้อยๆ มาถึงตัวเอกของนี่กันแล้วนะครับผมก็คือตัวการ์ดเกมนะครับผมโอ้โห ตัวการ์ดนี่สวยงามมากดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับผม ตัวละครก็วาดใหม่ เราเอามาให้ดูกันครับ โอ้เอาออกยากนะเนี่ยเดี๋ยวเอา เอาออกทีละครึ่งก่อน ทีละครึ่ง อ่าอันนี้เป็น power card โอเค อันนี้เป็น character card อันนี้เป็น angel card โอเค อันนี้ก็จะเป็น skill card นะครับผม อ่ะ เราจะมาดูความแตกต่างกันก่อนระหว่าง Mage Battle แบบเก่ากับแบบใหม่นะครับผม อ่ะยกตัวอย่างมาหนึ่งใบ อันนี้เป็น power card ของแบบเก่า นี่ power card แบบเก่า ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับผม Mage Battle กัสซี่โอเค Mage Battle กับ Mage Battle X โหดีไซน์ต่างกันเลยนะครับผม ใช้รูปร่างยังคล้ายๆเดิมนะครับผม แต่มีตัว X มา แล้วก็มีดาวเพิ่มมา นี่ก็เป็นดาว โดยโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าดีไซน์อันเนี้ยผมชอบมากกว่านะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็ก็ดีถือว่าโลโก้สวย แต่ว่า ชอบที่มันมีขอบกับมีลวดลายเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเรามาดูซิ อ่ะ ส่วน power power card ของ Necro นะครับผม ตัว Necro เนี่ย สังเกตว่า ตัวใหม่เนี่ยจะดีไซน์ออกมาเป็นการ์ตูนค่อนข้างค่อนข้างมากกว่าตัวเก่าที่จะเป็นค่อนข้างไปทางสมจริงนะครับผม นี่เป็นเรียว อันนี้ก็จะออกแนวการ์ตูนหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill card หรือว่าตัวละครเอ้ย มาดูไอ้ตัวนี้ดีกว่าเขาเรียกว่า character card นะครับผม character card ยกตัวอย่างมาหนึ่งตัวก็คือ อาชีพ wizard กับอาชีพ wizard นี่เห็นความแตกต่างแล้ว ดีไซน์ตัวละครตัวเก่าเนี่ยจะดูค่อนข้างไปทางที่แบบวาดรูป คนละอย่างกันอ่ะถือว่าดีไซน์ตัวละครคนละอย่างกันนะครับผม แต่ว่าวิธีการเล่นเนี่ยจะเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าดีไซน์จะเปลี่ยนใหม่หมดความจริงรู้สึกว่าการ์ดจะใบใหญ่กว่าเดิมด้วยนะ อืมการ์ดยาวกว่าเดิมนิดนึง จะมีอันนี้ก็เป็น character card นะมาดู skill card ทีละใบกันวับ ดีไซน์น่ารักขึ้นเยอะนะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ flow ผ่านๆไปเรื่อยๆนะผม แล้วเดี๋ยวเราจะ flow การ์ดของที่เป็นแบบแบบเก่าให้ดูด้วย อีกทีหนึ่ง power card power card อ่าโอเค อันนี้เป็นแล้วเรามาดูการ์ดแบบเก่ากันนะครับผม ดีไซน์การ์ดแบบเก่า การ์ดแบบเก่านี่สลับกันมั่วซั่วเลย บนล่างบนล่าง ก็คือเล่นกันมาเยอะนะครับผม การ์ดแบบเก่าก็จะประมาณนี้ ก็ สำหรับวันนี้นะครับผม Mage Battle X ที่เอามารีวิวเอามาให้ดูกันก็จะมีประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีเล่นเนี่ย ไม่ยากครับผม ก็ ทุกอย่าง ถ้าซื้อมามันสอนอยู่ในนี้หมดแล้ว อ่านแล้วเข้าใจง่ายครับผม หรือว่าถ้ายังไงถ้ามีโอกาสเนี่ย เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเล่นตัวนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้ามีเวลาว่างนะครับผม ถ้าไม่มีก็ ก็ ก็คือไม่มีนะครับผม ก็ไม่ได้ <laughs> ก็ ก็ไม่ได้ทำ ทำวิธีสอนวิธีเล่นนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย